สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไม้มิซูโน่นะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ JP นะครับ ก็จะมีถุงกำมะหยี่นะครับ ถุงกำมะหยี่ตัวนี้จะต่างกับตัว Special นะครับ Special เขาจะเป็นถุงหนาๆนะครับ ตัวธรรมดาก็จะเป็นถุงกำมะหยี่ที่เหมือนโยเน็กซ์นะครับเหมือนโยเน็กซ์นะฮะ ก็ก่อนจะรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ก็ใครเป็นแฟนๆมิซูโน่ก็คอมเมนต์เข้ามานะฮะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอ่ะกดกันแล้วก็ไปรับชมกันครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิว นี้นะครับมามิซูโน่ JP นะครับ เป็นตัวอะไรไม่รู้ข่าวโบ๊ะเลย <laughs> ขาวจั๊วเนี่ยเขาเรียกขาวจั๊วครับ ตัวไม้ก็จะมีไม้นะครับ แล้วก็จะมีป้ายราคาห้อยไม่ใช่ <laughs> เป็นถุงกำมะหยี่แล้วก็จะมีใบรับประกันนะครับใบรับประกัน นะฮะ ทางเพจเราก็จะจำหน่ายสินค้าแต่ของแท้นะครับ ไม่มีของปลอมนะครับ นะฮะ เขาเรียกอะไรของเทียบเคียง <laughs> นะฮะตัวนี้เป็นตัว วางให้ดูความงามเขาก่อน สวยมาก สวยจริงๆ นะครับ ไม้มิซูโน่เนี่ยแบบ งานแต่ละงานนี่เนียบสวยเคลือบดีมากนะ เป็นตัว Altius 02 Solear นะครับโซเล่โซเลโซ อะไรก็นั่นแหละ นะฮะ ตัวนี้เป็นไม้ 4U G6 JP นะครับ มาตรฐาน SG นะครับ การ M Fusion Made in Japan แต่ว่าถุงกำมะหยี่ Made in China นะ <laughs> ครับค่าแรงมันแพงค่าแรงมันแพงญี่ปุ่น นะฮะ ตูดไม้ JP ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ นี่นะฮะ มาดูความงดงามของไม้มัน บอกเลยเท่าที่ขายไม้มาเนี่ยมิซูโน่เนี่ยเป็นไม้ที่ทำได้สวยที่สุดเท่าที่ผมขายมานะ ดูไม้ ดูความสวย นะ โอ้โหสวยจริงๆอ่ะ นะครับ ใครไม่ชอบแบรนด์มิซูโน่ก็ต้องบอกว่าสวยอะ <laughs> จริงๆนะฮะ โอ้ย ดูงานเขา โอ้โห สวยจริงสวยจริง อ่ะ นะครับพอละ <laughs> เดี๋ยวให้เจ้าของเขาไปดู <laughs> นะ ก้านเป็น Infusion นะครับเป็นทั้งก้านทั้งเฟรมเนี่ยเป็นกาไฟตัวใหม่นะครับเป็น กาไฟที่แข็งแรงขึ้นเบาขึ้นและยืดหยุ่นได้ดีมากๆนะครับ ส่วนตัวสเปคไม้นะครับขึ้นได้สูงสุด27ปอนด์แต่ว่าขึ้นไปเลย30สบายสบาย นะฮะเฟกเป็น soft นะครับเฟก ก้านนิ่มโอ้โหดู ผมทำให้ดูนะ ดูดิ ความเด้งของก้านอะ นะ โอ้โห ก้านนิ่มนุ่มดีมากเลยนะฮะแล้วหัวเป็นหัวแบบหัวเบานะครับก้าน ก็ไม่เชิงแบบเบาวงนะ เบาแบบมีน้ำหนักนะครับเบามีน้ำหนัก บอกตรงนี้ที่ถืออยู่นี่อยากได้มาก <laughs> อยากได้มากนะ Made in J8 นะครับ ร้านเราจะขายแต่ มิซูโน่จากญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับก็จากที่อื่นก็ไม่ได้รับนะครับ นะครับ นี่ Aero Groove นะครับเฟรมเนี่ยตัวนี้เป็นเฟรมตัดอากาศนะครับ เฟรมตัดอากาศ เฟรมตัดอากาศเหมือนเบฟอะนะครับแต่ว่าไม่คมเท่าเขาแค่นั้นเองนะ ฮะ เฟรมตัดอากาศนะครับ ก็สวยจริงอ่ะสวยอ่ะโอ้ สวยสวยมากๆ <laughs> สวยจริงๆนะครับคือ เนี่ย สีดำนี่สีไม่ใช่สีตัดดำนะตัดกรมท่านะ สีเขาอะ เป็นเฟรมเคาน์เตอร์นะครับนี่ Beyond Counter System คือเป็นเฟรมที่แบบ ช่วยแรงเหวี่ยงได้ดีมากนะครับช่วยแรงเหวี่ยงได้ดีมากตรงที่จอยส์นะครับ ตีสบาย โอ้ไม้ดีอ่ะน้ำหนักโอเคดีมากๆเลย นะ แล้วเป็น G6 ด้วยเหมาะกับสำหรับมือ สาวๆหรือมือผู้ชายที่ชอบกิฟเล็กๆนะไม่ต้องไปลอกกิฟเดิมออกแล้ว นะครับพันกิฟเดิมแถมกิฟใหม่ทับไปได้เลยนะครับ นะฮะ สวยมากสวยมากนะครับ
เจ๊ส่งใบ
ก็
จ่ายบัตรเครดิต
ตัวนี้นะครับดูลายเขา ดูลายเขา คือเป็นไม้ที่งานเนี้ยบจริงๆนะครับตั้งแต่ขายมาเนี่ย Mizuno ทุกตัวเลยเป็นงานเนี้ยบมากอ่ะ ดูตัว Fortius นะกัน Fortius จะเป็นสีด้านๆนะ ดูดิ โอ้โห บอกเลยว่าตัวจริงสวยกว่าในกล้อง แล้วน้ำหนักดีมากตัวนี้น้ำหนักดี ก้านนุ่มดีตีสบายแน่ๆนะฮะก็ใครสนใจนะครับก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport นะครับตัวนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะ กับทุกคน บอกเลยเหมาะกับทุกคนแต่ จะให้ชอบมากๆก็น่าจะเป็น สำหรับ ผู้ที่ชอบไม้ ที่ไม่ได้หัวหนักจ๋านะครับหัวหนักจ๋าแล้วก้านอ่อนๆนุ่มๆ อย่างเช่นมือผู้หญิงก็ดีนะครับมือผู้หญิงก็ดีผู้ชายเนี่ยถ้าเป็นนักกีฬาเลย ก็จะออกแนวประมาณแบบ ตีกลางๆไม่ได้แบบไปออกไปตบหลังมากนะครับไม่ได้เล่นหน้ามากตีได้ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ก็น่าจะออกประมาณถ้าเป็น Yonex นะถ้าเป็น Yonex ก็จะออกประมาณ แฟร์700น่าจะประมาณนี้แต่ว่าเป็นตัวที่หัวมีน้ำหนัก กว่า ก้านนุ่มกว่านะครับความอ่อนน่าเท่ากันนะแต่ว่าความเด้งเนี่ย ตัว M Fusion ต้องยอมรับว่าเขาเด้งกว่าจริงๆนะครับเด้งกว่าจริงๆนะฮะ นะครับก็ใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับถ้าถามว่าเอาไปตบได้ไหมเอาไปหยอดได้ไหมอันนี้อยู่ที่ ฝีมือคนแล้วก็ความชอบของไม้นั้นๆเราจะตีไม้จะตีดี จะตีไม้ไหนได้ดีมันอยู่ที่มันไหนเข้ามือไหมนะครับไม่ใช่ว่า คือคุณตี แบบนี้เราคุณจะไปเอาไม้ที่แบบ hard เลยสเปคสูงๆแข็งๆเลย นะครับ มันจะเกินกำลังไปนะครับก็เหมือนกับนักกีฬานะฮะใช้ไม่เหมือนกันสักอันเพราะอะไรเพราะว่าเขา ต้องใช้ตัวที่เขาถนัดนะครับจะตีได้ดีนะครับก็ใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport สวัสดีครับ